เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูกันในรายละเอียดสำหรับ Gemini สาม Pro ซึ่งเป็นโมเดล เอ ไอ ตัวใหม่จาก Google ว่ามีความสามารถอะไรที่น่าสนใจบ้าง
สำหรับเนื้อหาที่เราจะคุยกันก็จะแบ่งเป็น หก เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากภาพรวมของ Gemini สาม Pro ความสามารถด้านภาษาไทย การสร้างกราฟิกจากข้อมูล การแก้ไขภาพขั้นสูง การวิเคราะห์ภาพด้วย เอ ไอ และสุดท้ายคือเรื่องช่องทางการเข้าถึง และแพลตฟอร์มที่รองรับครับ
ครับเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ภาพรวมของ Gemini สาม Pro นะครับ มาดูกันว่านิยามและวัตถุประสงค์หลักๆ ของโมเดลตัวนี้คืออะไร
ตัว Gemini สาม Pro Image เนี่ยนะครับ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า Nano Banana Pro คือโมเดล เอ ไอ จาก Google ที่พัฒนาขึ้นมาโดยเน้นไปที่การสร้างแล้วก็การปรับแก้รูปภาพโดยเฉพาะเลยครับ จุดเด่นคือมีความสามารถในการทำความเข้าใจบริบทของข้อมูลที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิม
โอเคครับ มาต่อกันในส่วนที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ โดยเฉพาะสำหรับเราคนไทย นั่นก็คือความสามารถด้านภาษาไทยครับ ที่มีการระบุว่าพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย
ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากเลยก็คือเรื่องการแสดงผลตัวอักษรไทยครับ ถ้าเราดูเทียบกันเนี่ยจะเห็นเลยว่าโมเดลรุ่นก่อนๆ มักจะมีปัญหาเรื่องตัวอักษรเพี้ยน วรรณยุกต์ผิดที่หรือหายไปบ้าง แต่พอมาเป็น Gemini สาม Pro ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวอักษรไทยที่ถูกต้องสมบูรณ์ ทั้งการสะกดคำและตำแหน่งวรรณยุกต์เลยครับ
ความสามารถนี้ไปไกลกว่าแค่การแสดงผลนะครับ มันยังรวมไปถึงการแปลภาษาในภาพด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ เราเอารูปเมนูอาหารภาษาไทยใส่เข้าไป แล้วสั่งให้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษ ผลที่ได้คือ ตัวโมเดลจะสร้างภาพใหม่ขึ้นมาโดยที่ข้อความถูกแปลแล้ว แต่สไตล์ฟอนต์ การจัดวางต่างๆ ยังคงเหมือนต้นฉบับเลย มาถึงหัวข้อที่ สาม กันบ้างครับ เรื่องของการสร้างกราฟิกจากข้อมูล เรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนข้อมูลหรือคำสั่งง่ายๆ ให้กลายมาเป็นภาพได้อย่างไร
ความสามารถตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แค่สร้างภาพจากคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปเฉยๆ แต่ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Google Search เพื่อดึงข้อมูลสดๆ ข้อมูลแบบ Real Time ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ ราคาหุ้น หรือข้อมูลอะไรก็ตาม เอามาใส่ไว้ในภาพหรืออินโฟกราฟิกที่มันสร้างขึ้นมาได้เลย
อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าเราใช้คำสั่งง่ายๆ แบบนี้เลยว่า สร้างอินโฟกราฟิก สูตรส้มตำ
จากคำสั่งสั้นๆ เมื่อกี้นี้ นี่คือผลลัพธ์ที่มันสร้างขึ้นมาได้ครับ จะเห็นว่ามันไม่ได้แค่หารูปมาแปะๆนะครับ แต่มันเข้าใจว่าสูตรต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็จัดเรียงข้อมูลออกมาเป็นหมวดหมู่ เป็นระเบียบ อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือทำเป็นตารางส่วนผสม ปริมาณแล้วก็วิธีทำเลย
นอกจากการสร้างภาพใหม่แล้ว เราไปดูกันต่อในเรื่องของการแก้ไขภาพขั้นสูงกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามันจะปรับเปลี่ยนรายละเอียดในภาพ โดยที่ยังคงแก่นหลักของภาพเดิมไว้ได้อย่างไร
ฟีเจอร์หลักที่สำคัญมากในเรื่องนี้ก็คือการคงเอกลักษณ์ของตัวแบบไว้ครับ หมายความว่าเราสามารถสั่งให้มันเปลี่ยนเสื้อผ้าของคนในรูปได้ เปลี่ยนฉากหลังได้ แต่ใบหน้า โครงหน้า ท่าทาง คือทุกอย่างที่บ่งบอกว่าเป็นคนคนนี้ จะยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ
แล้วเพื่อให้มันทำงานได้แม่นยำขึ้น ระบบสามารถรับภาพอ้างอิงได้สูงสุดถึง สิบสี่ ภาพเลยทีเดียว ยิ่งเราให้ภาพอ้างอิงเยอะ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะยิ่งตรงกับตัวแบบที่เราอยากได้มากขึ้นครับ
นอกจากนั้นมันยังสร้างภาพที่มีคนหลาย ๆ คนอยู่ด้วยกันได้ด้วย โดยสามารถใส่คนในเฟรมเดียวกันได้สูงสุด ห้า คนเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างภาพที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ก็ยังคงความสมจริงขององค์ประกอบต่าง ๆ ไว้ได้ดี
โอเค เราพูดถึงเรื่องการสร้างกับการแก้ไขไปละ ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างในหัวข้อที่ ห้า นั่นก็คือความสามารถในการวิเคราะห์ภาพเพื่อตรวจจับว่าสื่อชิ้นนั้นๆ ถูกสร้างมาจาก เอ ไอ หรือเปล่า
กระบวนการทำงานของมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ขั้นตอนแรกเลยคือเราก็แค่ใส่รูปภาพหรือวิดีโอที่อยากจะตรวจสอบเข้าไป จากนั้นระบบก็จะเริ่มสแกนหาจุดที่น่าจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าภาพนี้ถูกสร้างด้วย เอ ไอ หรือไม่ แล้วสุดท้ายมันก็จะให้ผลลัพธ์ออกมาว่า ภาพนี้น่าจะมาจาก เอ ไอ นะ พร้อมกับบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น
แล้วสิ่งที่ระบบมันมองหาคืออะไรบ้างก็จะเป็นพวกเอ่อร่องรอยทางเทคนิคต่างๆ ครับ อย่างเช่น ลายน้ำดิจิตอลที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ความไม่สมจริงของแสงและเงา หรือว่าความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นบนพื้นผิว เช่น ผิวหนังของคน หรือรายละเอียดปลีกย่อยอื่น ๆ ที่คนอาจจะไม่ทันสังเกต
มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าแล้วเราจะใช้โมเดลนี้ได้จากที่ไหนบ้าง มีแพลตฟอร์มอะไรที่รองรับ
ในเรื่องของแพลตฟอร์มที่รองรับนะครับ ก็ครอบคลุมอุปกรณ์หลักๆ ที่เราใช้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป มือถือ หรือว่าแท็บเล็ตครับ
สำหรับแผนการเปิดให้ใช้งานนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยจะเปิดให้เฉพาะกลุ่มผู้ที่สมัครใช้แพ็กเกจ Google เอ ไอ Plus Pro หรือ Ultra ก่อน ส่วนผู้ใช้งานทั่วไปที่ไม่ได้สมัครบริการ ก็มีแผนที่จะเปิดให้ใช้ในอนาคตเช่นกันครับ
ครับและทั้งหมดนั้นก็คือการสรุปภาพรวมความสามารถที่สำคัญของ Gemini 3 Pro นะครับ ถ้าจะให้ไล่เรียงกันอีกที ก็จะมีความสามารถในการแสดงผลและแปลภาษาไทยในภาพอย่างแม่นยำ การสร้างกราฟิกโดยดึงข้อมูลแบบเรียลไทม์เข้ามาใช้ การแก้ไขภาพขั้นสูงที่ยังคงเอกลักษณ์ของตัวแบบไว้ได้ และสุดท้ายก็คือฟังก์ชันการวิเคราะห์เพื่อตรวจจับสื่อที่สร้างโดย เอ ไอ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เกี่ยวกับความสามารถของโมเดลตัวนี้ครับ